จากปัจจัยลบทางเศรษฐกิจที่สะสมมาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ผู้บริโภคชะลอการตัดสินใจซื้อรถยนต์ ทั้งในภาคธุรกิจโดยเฉพาะธุรกิจขนส่ง และภาคประชาชนทั่วไป ส่งผลให้ยอดขายรถยนต์หดตัวอย่างต่อเนื่อง ในรอบ 8 เดือนที่ผ่านมาปริมาณการขายทำได้เพียง 524,000 กว่าคัน ในจำนวนนั้นเป็นรถปิกอัพที่ลดจำนวนการขายลง 26.8% ในขณะที่ยอดจดทะเบียนรถ EV เติบโตขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ โดยคิดเป็นร้อยละ 10% ของจำนวนยอดขายรถยนต์ทั้งหมดภายในประเทศ ด้านนายเศรษฐาทวีสินเองก็ทราบถึงความสำคัญของนักลงทุนญี่ปุ่นในอุตสาหกรรมรถยนต์เครื่องสันดาป โดยเฉพาะอย่างยิ่งรถปิกอัพที่ประเทศไทยเป็นฐานการผลิตระดับต้นของโลก จนถึงกับกล่าวในงานสัมมนาถอดรหัสลงทุนก้าวข้ามวิกฤต ซึ่งจัดโดยหนังสือพิมพ์ประชาชาติธุรกิจ พูดถึงประเด็นที่นักลงทุนญี่ปุ่นมีความกังวลเรื่องรถ EV ทำให้เสียเปรียบในแง่ธุรกิจ เพราะการรุกตลาดรถ EV ของญี่ปุ่นยังช้ากว่าจีนมาก พร้อมกับระบุว่ากำลังพยายามหาทางออกเกี่ยวกับเรื่องนี้ ส่วนแนวทางรวมถึงนโยบายจะเป็นอย่างไร วันนี้ประชาชาติ Recap โดยผมปาล์ม ICT จะมาสรุปให้ฟังครับ
รัฐบาลนี้ไม่ลืมต้นน้ำไม่ลืมพระคุณที่รัฐบาลญี่ปุ่น หรือเอกชนญี่ปุ่นที่ช่วยเหลือเรามาโดยตลอด เราจะมีการคุยกับสมาคมยานยนต์ แล้วก็พูดกันเรื่องจะทำยังไงให้เมืองไทยเป็นศูนย์กลาง ช่วงสุดท้าย ของการผลิตรถยนต์สันดาปอาจจะมีการให้ incentive บางประการ ซึ่งเขาให้ย้ายฐานผลิตเข้ามาผลิตที่นี่เพื่อส่งออกออกไป
การเป็นฐานการผลิตรถยนต์ของนักลงทุนญี่ปุ่นในไทยกำลังได้ผลกระทบอย่างมากจากจำนวนยอดการผลิตและการจัดจำหน่ายที่ลดลง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในรถปิกอัพ เกี่ยวกับเรื่องนี้ นายสุปกรณ์ รัตนวราหะ รองกรรมการผู้จัดการบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทย กล่าวถึงยอดการจำหน่ายรถปิกอัพในช่วงที่ผ่านมาว่าเกิดจากความเข้มงวดของสถาบันการเงินที่มีความกังวลต่อหนี้เสีย มีอิทธิพลอย่างมาก ซึ่งเป็นผลต่อเนื่องที่เกิดจากสภาวะเศรษฐกิจที่หดตัว ถึงแม้ว่าภาวะการขายรถจะเข้าสู่ปลายปี ซึ่งเป็นช่วงฤดูการขายก็ตาม หากยังมีความเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อมากขึ้นเรื่อยๆ ก็ยังเป็นอุปสรรคสำคัญต่อการขยายตัวของตลาดรถยนต์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ขณะที่อีกมุมหนึ่ง นายสุรพงษ์ ไพศิษฐ์พัฒนพงศ์ รองประธานและโฆษกกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์ สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ยอมรับว่าในเดือนสิงหาคม 2566 ที่ผ่านมารถ EV มียอดขายมากกว่า 6,000 คัน โตมากกว่า 700% สวนทางกับรถใช้น้ำมันที่มียอดขายลดลงมากกว่า 20% ยอดผลิตรถยนต์ในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาผลิตไปได้ 150,000 กว่าคัน ลดลงจากช่วงเดียวกันของปีก่อน 12.27% เพราะตลาดในประเทศขายไม่ดี ด้านค่ายฟอร์ดหาทางปรับตัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้โดยนายรัฐการจูตเสนผู้บริหารค่ายฟอร์ดประเทศไทยบอกว่ากำลังซื้อที่หดตัวทำให้ฟอร์ดต้องทำแคมเปญกระตุ้นการขายให้หนักขึ้นล่าสุดเสนอแคมเปญ Ford Expo ลุ้นรับทองคำมูลค่ารวม 1,294,000 บาทตั้งแต่ 1 ตุลาคมถึง 30 พฤศจิกายน 2566 และข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจรับสิทธิ์ดาว 0% ขับฟรี 3 เดือนเช่นเดียวกับค่ายมิตซูบิชิที่เพิ่งคลอดปิกอัพไททันเจเนเรชั่นใหม่ยอมรับว่าความเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อทำให้ต้องเน้นไปที่กลุ่มลูกค้าข้าราชการมากขึ้นเพราะมีความมั่นคงทางรายได้ไฟแนนซ์จะปล่อยสินเชื่อได้ง่ายกว่าช่วยให้อัตราการ reject สินเชื่อน้อยลงอย่างมากถึงแม้ว่าค่ายรถยนต์หลายค่ายจะพยายามพลิกกลยุทธ์เพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาสินเชื่อแต่นั่นก็เป็นแค่การแก้ปัญหาชั่วคราวปัญหาที่ใหญ่กว่านั้นก็คือประเทศไทยให้การส่งเสริมและการสนับสนุนในการผลิตรถ EV มากขึ้นแต่การผลิตรถยนต์สันดาปในประเทศไทยก็ยังมีอยู่ ซึ่งการผลิตรถยนต์สันดาปเกี่ยวข้องกับห่วงโซ่อุปทานของชิ้นส่วนที่ยาวมากตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำซึ่งมันเกี่ยวข้องกับแรงงานหลายแสนตำแหน่งในเรื่องนี้นายกเศรษฐาได้กล่าวในงานสัมมนาถอดรหัสการลงทุนก้าวข้ามวิกฤตว่ารัฐบาลนี้ไม่ลืมต้นน้ำไม่ลืมพระคุณที่รัฐบาลญี่ปุ่นหรือเอกชนญี่ปุ่นช่วยเหลือประเทศไทยมาตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาการมาดูแลธุรกิจเดิมๆยังต้องดำเนินต่อไปและรถยนต์ที่ใช้เครื่องสันดาปยังต้องมีต่อไปอีก 10-15 ปีทำอย่างไรให้ภาคอุตสาหกรรมนี้อยู่ต่อไปได้และทำอย่างไรให้ไทยเป็นศูนย์กลางของช่วงสุดท้ายของการผลิตรถยนต์ที่ใช้เครื่องสันดาปโดยจะมีการให้สิทธิประโยชน์บางประการเพื่อส่งเสริมการผลิตให้เข้ามาในประเทศไทยเพื่อส่งออกทำให้ supply chain รถสันดาปมีอนาคตยาวต่อไปได้อีกและมีช่วงเวลาปรับตัวให้เข้ากับโลกที่เปลี่ยนไปซึ่งถือเป็นเรื่องสำคัญคงต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าแผนการรักษาฐานการผลิตรถยนต์สันดาปซึ่งบริษัทญี่ปุ่นได้เข้ามาลงทุนในประเทศไทยอย่างยาวนานนั้นจะดำเนินการควบคู่ไปกับการส่งเสริมการลงทุนรถยนต์ไฟฟ้าจากค่ายจีนได้อย่างไรทั้งหมดนี้คือประชาชาติ Recap ในสัปดาห์นี้ฝากติดตามข่าวสารของประชาชาติธุรกิจผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียที่ขึ้นตรงหน้าจอและฝากติดตามผ่านเว็บไซต์ประชาชาติ .net สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ